แอบถามตลอดเลยบอยแบนด์
บอยแบนด์ใช่ไหมอันนี้เราเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเรื่องแล้วโอเค
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเลย
บอยแบนด์ก็ อีกไม่เกิน2 เดือนก็จะได้รู้แล้วว่าเป็นใครบ้าง
ก็คือบอยแบนด์ที่มาร้อง OST
ไม่ลองไม่ลอง
บอยแบนด์พี่ออฟอีก2 เดือนจะประกาศเริ่ม
ใช่เป็น unit พิเศษแล้วกันถือว่าแบบ ทำ
สนองอะไร
สนุกสนานอย่างเต็มที่โอเค
ถามใครใครก็บอกว่าสรุปก็คือมีกี่คนคะ
6 คน
6 คน
หนึ่ง
ครับ
เขาบอกว่ามีพี่ออฟด้วย
ในนั้นคือมีพี่ออฟและพี่ก้า
กับคุณก้าด้วย
อ๋ออันนั้นเลขบอยแบนด์เหรอครับ <laughs> อันนั้น
ดูโอดูโอ
โอเค
มีเราสองคนอยู่ในสมาชิกหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับไม่มี
อันนี้ยืนยันแล้วนะบอกต่อไปนี้น้องๆให้ข่าวนี้เมื่อไหร่
น้องๆอย่า fake news ขอร้อง
พี่ออฟมี spoil ไหมใครเอ่ยตั้ง6 คน
คิดว่าหลายคนก็รู้ว่าใครบ้างที่แบบเหมาะกับการเป็นบอยแบนด์ในดูมันดี ก็เหล่านั้นแหละ
เขามีแอบมีตัวย่อด้วยนะวันนี้พี่ออฟมีตัวย่อป่ะ
ตัวย่อเหรออุ้ยตัวย่อก็รู้เลย รู้เลยแน่นอนไม่ต้องย่อหรอกเพราะว่าเดี๋ยวก็รู้แล้วเดี๋ยวแบบทุกคนได้รู้แน่นอนว่าเป็นใครบ้างแต่ว่าน้องตั้งใจมากนะทุกวันนี้เขางานแน่นกันแค่ไหนอะเขาตอนดึกเขาไปซ้อมเขาไปอะไรเขาไปฝึกร้องฝึกเต้นกันแบบโหจริงจังมาก
6 คนจะค่อยๆบอกไปหรือว่าอีก2 เดือนก็โผล่เปิดตัว
โคมเลย
เปิดตัวเลย
ใช่เปิดตัวเลยเปิดตัวเลยแบบ ในโซเชียลทีละคนแต่วันเดียวกัน ใบให้
อ่
ใช่ใช่
รอลุ้นรอลุ้นเพลงพร้อมแล้วเลย
รอลุ้นรอลุ้น เพลงอยู่ใน process ที่กำลังทำอยู่ครับ
เต้นแน่นอน
เต้นแน่นอนเต้น
เต้นสุด
ถือว่าสุดนะฮะฟังแล้วก็รู้สึกว่าเลิศแล้วก็ดู production MV ได้เลยเราจะไม่ทำให้อายใคร
นี่ขนลุกไปนะ production นี่ขนลุกอีกแล้วนะ
ใช่เอาเลยเอาเลยดู production ของบอยแบนด์ได้เลย
ปล่อยมาเพลงหนึ่งก่อนแต่ว่ามีต่อหลายๆเพลง
ใช่ คิด plan เราอ่ะมีมากกว่าหนึ่งเพลงครับแต่ว่าอย่างที่บอกมันเป็น unit พิเศษเราอาจจะไม่ได้แบบ โอ้บอยแบนด์แบบ ตลอดไป
เราตั้งชื่อวงแล้ว
อะไรนะครับ
ตั้งชื่อวงแล้ว
ตั้งชื่อวงแล้ว
มีกี่พยางค์คะ
ถ้า spoil ตอนนี้เหรอมีหนึ่งพยางค์อะให้รู้ว่ามีหนึ่งพยางค์
อ๋อพี่รู้แล้ว
อ้าวรู้แล้วเหรอแรงมาก
อันหนึ่งพยางค์นี่คือเรื่องจริงไม่ใช่ fake news
ไม่หนึ่งพยางค์ในค่ายมีตั้งหลาย
ไม่ใช่ fake news ถ้าไม่เปลี่ยนใจ
อ๋อตอนนี้ในใจก็คือชื่อนี้แน่นอน่
ใช ครับ
เราไม่เอาเดี๋ยวแอบหลุด
ก็รอติดตาม เนี่ยเดี๋ยวไปมารุดหมดเลยตอนนี้
함성 두 배로 서로를 바라본 채로 나팔을 울렸어. Get up. You and I, you and I. 아셀레론도 절정으로 올라가자. 높은 곳에서 울리는 소나타. 마에스트로의 지휘에 맞춰 라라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  라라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 라.
라라라라 라라라라라 마에스트로의 지휘에 맞춰 Good vibe 잊지 않고 가 절대 Good life 우리는 세계로 Good vibe 잊지 않고 가 절대 마에스트로의 지휘에 맞춰
리듬을 바꿨다 이렇게 테크노와 드랍해 뭐든지 가능해.
Good vibe 잊지 않고 가 절대 Good life 우리는 세계로 Good vibe 잊지 않고 가 절대
리듬은 다따따라따 할 수 있는 바빠빠람빠 조화로운 우리 솔로 봐.
더 세게 몰아쳐 점점 더 크레센도 마지막 악장의 템포는 아템포 마에스트로의 지휘에 맞춰 마에스트로의 지휘에 맞춰 Good vibe 잊지 않고 가 절대 Good life 우리는 세계로 Good vibe 잊지 않고 가 절대
마에스트로의 지휘에 맞춰.